แม่น้ำหวานเปิดใจไม่แฮปปี้ให้ลูกไปเที่ยวกับกวางสองคนทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน โต้เข้ากับแฟนลูกไม่ได้ หัวอกแม่ มีลูกคนเดียวต้องทำให้ถูกต้อง แนะนำลูกว่าต่อไปต้องดูให้ดีๆ แม่พลอยเจริญปุระได้โฟนอินเปิดใจผ่านรายการทัวร์มาลง ทางสถานีโทรทัศน์ช่องโมโน ยี่สิบเก้า ถึงเรื่องถูกดราม่าว่าเป็นสาเหตุทำให้ลูกสาวน้ำหวานเลิกกับกวาง เอ บี นอร์มอล โดยแม่พลอยก็ไม่ได้ติดใจอะไรที่ทัวร์ลง รู้สึกเฉยๆด้วยซ้ำ แต่กลับเป็นคนส่งพลังให้กำลังใจน้ำหวาน วันหนึ่งความจริงจะปรากฏ ทุกครั้งที่เห็นหวานร้องไห้ เหมือนมีดกรีดกลางหัวใจแม่ จากกรณีที่อยู่กับลูกสาวและแฟนตลอด และกับคำพูดที่ว่าความจริงจะปรากฏ แม่พลอยเผยความในใจว่ามันก็มีแต่จะไม่ขอพูด เพราะว่าพูดไปก็เหมือนสาดโคลนเข้าหากัน ส่วนสาเหตุที่มีบอกว่ากวางกับน้ำหวานไปต่อไม่ได้เพราะฝ่ายชายไม่สามารถเข้ากับแม่ได้ แม่ของน้ำหวานบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ความจริง เขาไม่เคยใช้ชีวิตแบบสามคน เพราะเขามีเพื่อนอยู่ที่บ้านเขามาห้าปีกว่าแล้ว ไปไหนก็ไปด้วยกัน แล้วแม่ไม่เคยเข้าไปยุ่มย่ามเขา วันไหนมีเพื่อนมาแม่ก็ไปทำกับข้าวให้ แม่ก็โลกส่วนตัวสูง อยากอยู่บ้าน ไม่ได้อยากออกไปนะคะ ไม่เคยห้ามน้ำหวานให้ไปบ้านกวาง พร้อมบอกอีกว่า แต่มีสิ่งเดียวที่แม่ไม่แฮปปี้ที่หวานต้องไปต่างจังหวัดกับกวางสองคน เพราะยังไม่ได้แต่งงานกัน อันนี้แม่ไม่โอเค ถ้าเขาแต่งงานกันแม่ก็จะปล่อย แม่ไม่ไปยุ่ง แม่มีลูกสาวคนเดียว เลี้ยงมาอย่างดี ถ้าเกิดทำอะไรให้ถูกต้อง ต้องเข้าใจ หัวอกคนเป็นแม่ แม่จะไม่ยุ่งไม่เกี่ยวเลย นอกจากไปดำน้ำ เพราะแม่เป็นนักดำน้ำไปตามปกติค่ะ ส่วนในผู้ชายในอนาคตที่จะเข้ามาหาลูกสาว แม่ของน้ำหวานบอกว่าไม่ต้องทำแบบไหนเลย ทำแค่ให้มันถูกต้อง ก็แนะนำลูกว่าต่อไปนี้ ลูกเจอต้องดูให้ดีๆ ก่อนว่าเขาจะเอาเรารอดไหม เพราะพ่อแม่ไม่ได้อยู่กับหวานไปตลอดชีวิต ถ้าลูกเราชัวร์แล้วเราก็คงนอนตาหลับ คงไม่ต้องไปยุ่ง มันไม่เกี่ยวหรอกว่าผู้ชายจะเข้ามาแล้วกลัวเรา ทุกอย่างมันปรับกันได้